สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nerdsbird นะ ช่องของเราก็จะเป็นช่องของงานศิลปะและงาน DIY เจ๋งๆ จากวัสดุเหลือใช้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ พี่ฝากกด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ คลิปนี้พี่จะมาสอนผสมสีจากแม่สีทั้ง 3 สีกัน พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยสำหรับสีที่พี่จะใช้วันนี้จะเป็นสีน้ำอะคริลิกนะ สีแบบนี้ราคาไม่แพงหาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้าง อย่างเช่นพวกโฮมโปรหรือไทยวัสดุ ราคาขวดละประมาณ 30 บาทนะทุกคน สำหรับวันนี้เราจะใช้ทั้งหมด 3 สีก็คือสีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน ซึ่งเราจะเรียกเขาว่าเป็นแม่สีขั้นที่ 1 หรือสีปฐมภูมินะทุกคน โดยพี่จะเริ่มจากตักแบ่งสีทั้ง 3 สีลงบนจานสีแบบนี้ พี่จะเริ่มตักจากสีอ่อนไปสีเข้ม โดยเริ่มจากสีเหลืองไปสีแดงและสีน้ำเงิน เสร็จแล้วพี่จะระบายสีเหลืองลงไปในวงกลมด้านบนตำแหน่ง 12 นาฬิกาแบบนี้ จากนั้นระบายสีแดงลงไปในวงกลมตำแหน่ง 8 นาฬิกาเป็นวงที่ 2 เสร็จแล้วใช้สีน้ำเงินระบายลงไปในวงกลมตรงตำแหน่ง 4 นาฬิกาแบบนี้เลย ต่อไปเราจะมาผสมสีสีขั้นที่ 2 โดยสีขั้นที่ 2 เราจะได้มาจากการเอาสีขั้นที่ 1 มาผสมกันแบบนี้ เริ่มจากสีส้มโดยเกิดจากการนำสีเหลืองและสีแดงมาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกันแบบนี้ จากนั้นพี่จะระบายสีส้มที่เราผสมได้ลงไปในวงกลมตำแหน่ง 10 นาฬิกาแบบนี้ ต่อไปสีเขียวเกิดจากการนำเอาสีเหลืองและสีน้ำเงินมาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน จากนั้นระบายสีเขียวลงไปในวงกลมตรงที่ตำแหน่ง 2 นาฬิกาแบบนี้ ต่อไปสีม่วงเกิดจากการผสมสีระหว่างสีแดงและสีน้ำเงินในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน โดยพี่จะระบายสีม่วงลงไปในวงกลมตรงตำแหน่ง 6 นาฬิกาแบบนี้เลย ต่อไปเราจะมาผสมสีขั้นที่ 3 โดยสีขั้นที่ 3 เกิดจากการนำเอาสีขั้นที่ 2 และสีขั้นที่ 1 มาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน โดยเราจะเริ่มจากสีแรก สีส้มเหลือง เกิดจากการนำสีส้มและสีเหลืองมาผสมกันแบบนี้ จากนั้นระบายสีส้มเหลืองลงไปในวงกลมตรงตำแหน่ง 11 นาฬิกา สีต่อไปสีส้มแดง เราจะใช้สีส้มและสีแดงผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกันแบบนี้ เสร็จแล้วระบายลงไปในวงกลมตรงตำแหน่ง 9 นาฬิกา สีต่อไปสีเขียวเหลืองเกิดจากการนำสีเหลืองและสีเขียวมาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน เสร็จแล้วระบายสีเขียวเหลืองลงไปในวงกลมตรงตำแหน่ง 1 นาฬิกา ต่อไปสีเขียวน้ำเงินได้จากการเอาสีเขียวและสีน้ำเงินมาผสมกันแบบนี้ จากนั้นระบายลงไปในวงกลมตรงตำแหน่ง 3 นาฬิกา สีต่อไปสีม่วงแดงได้จากการนำสีแดงและสีม่วงมาผสมกัน ผสมเสร็จแล้วพี่จะระบายลงไปตรงตำแหน่ง 7 นาฬิกาแบบนี้เลย สีสุดท้ายสีม่วงน้ำเงินได้จากการผสมสีม่วงและสีน้ำเงินเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วระบายลงไปในวงกลมตรงตำแหน่ง 5 นาฬิกา ต่อไปพี่จะลากเส้นสามเหลี่ยมเชื่อมกันแบบนี้ โดยสามเหลี่ยมแรกจะเป็นสีขั้นที่ 1 และสามเหลี่ยมที่ 2 จะเป็นสีขั้นที่ 2 ส่วนสีที่เหลือคือสีขั้นที่ 3 นะน้องๆ เสร็จแล้วนะทุกคนสำหรับการผสมสี 3 สีให้เกิดเป็นสีใหม่ทั้ง 9 สี หวังว่าน้องๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันนะ หากชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ วันนี้พี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย